โอ้ยพ่อเห็ดปวกไฟครับพี่น้องโอ้ย บานเร็ว
จักดอกกระซัง
เมียน คุณครับ ครับ
บ่อ้ายงามบ่
งามงามงาม
อู้เสียดายดอก
ตุ่มใหญ่ๆ
ตัวนี้ก็งามหลังเทิงก็เป็น
พุ่นเด็ดตุ่มหนึ่ง
ไห
นั่นตัวนานั่น
อุ๊ย
สามพุ่น
อุตส่าห์เคลียร์ ใบใหม่ไปหามัน อืมงามค่ะ ตะลุตะลิ นะคะพี่น้อง
นี่ความมันของเขาครับอุ้ย
หมานคือเก่าค่ะสวยงามอันนี้เฮ็ดไข่มีแต่ตุ่มเลยเด้อค่ะ
แมน
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมกันค่ะสวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อค่ะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องเขาโขกเขาปลาหาเห็ดคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เฮามาเริ่มต้นที่ป่าบ้านหนองบัวเนาะค่ะตำบลเบิดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะไปว่า เฮาสิมานบ่มานเนาะลุ้นกัน
ครับ
ลุ้นกันค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับมื้อนี้เป็นเสาร์วันที่ยี่สิบครับ
แม่นจ้ะยี่สิบกันยายน
กันยายน
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิมานบ่มานนี่พี่น้องเขามาเบาสวีทพอแล้วเป็นหมู่เลยจ้ะ
พอแล้ว เห็ดไข่ครับพี่น้อง
เลี้ยง
พี่พี่พี่
แบบเลี้ยงค่ะ เห็ดไข่ค่ะเห็ดไข่เขียวเนาะ
ตูม เขียว
ค่ะพี่น้องที่เขามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจหน่อยเด้อกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกากระเป๋าสวีทเนาะค่ะ สิได้มีแฮงเฮ็ดคลิป หาคลิปให้พี่น้องเบิ่งต่อๆไปเรื่อยๆค่ะ นะ มื้อนี้เฮาสิพอเฮ็ดหยังแหน่เนาะ
เนียน
หลักๆก็น่าจะเป็นเห็ดไข่นี่แหละค่ะ
อืม
แต่หมองนี้ค่อนข้างที่สิดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะ
เนียน
จ้ะ
นี่บ่ใหญ่บ่เป็นหยังครับพี่น้อง
ให้แต่ว่าพอค่ะ ต่มๆนี่งามหมด
เดี๋ยวุ เนียนนี่ครับ
กินแซ่บ ปนแซ่บ ของแท้
เฮ็ดหยัง
ของแท้ของแท้แต่ว่าเฮ็ดหยังมาลุ้นเบิ่ง
อู้ย เฮ็ดปวกตาบ
อุ้ยเขาประกาศอิหยังเขาประกาศอิหยังเด้อพี่น้อง
เขาสิเพ่นเขาสิเพ่น
อุ้ย
อุ้ยพุ่นพุ่น
ปูดเต็มเลยแม่นบ่
ข้างล่าง
แม่นบ่
จักบ่ฮู้แม่นบ่แม่นบ่ฮู้
เอายามเขา
<laughs>
พยานแต่เฮ็ดเบื่ออยู่ตัวนั้น โอ้ขาสั่นๆเนาะ
เมื่อวานอาจกำลังสิจุ่ม
แต่ว่าขาใหญ่
เนียน
โอ้
เห็ดปวกตาบครับ
มันมันงาม
ไข่ขาวครับ
ไข่ งาม
สองตุ่มครับอู้
งามพี่น้อง โอ
ไป้จุ่มเลยกำลังงาม
ย ถืออยู่
ผุ่นทั้งผุ่นก็แม่น
นะ
นี่เห็นไหม
พี่น้องพ่อเฮ็ดเนี่ย
เป็นหมูเลยครับอุ้ย
อุ้ย
เป็นสั่นเลย
ไผคือบ่จบจับจบจับจับ
อืม
แม่ออกคักแท้ มาขอนยังมาขอนอยู่นี่เนาะ
เนี่ย อู้ กำลังเริ่มแล้วนี่
เหลือแต่ตัวใดมันเด้อค่ะ อันนี้อันนี้ เหลือทางไหน
ตาอยู่ใส่ละ
ตาก็อยู่นี่ล่ะ
อู้
ดอกกำลังงามตัวล่ะ
อืม
ออกเป็นสันเลยเนาะ จุ่มเดียวนี่นะ
เมียน
สองจุ่มนี่นะ ใหญ่มองออกเนาะ
เพิ่งขานกยุ่งครับสองดอก
ลิปสติก
ใหญ่มาฟังผีเสย
ทางนี้หากแต่ดอกเป็นสีชมพูเนาะ บ่ทันขึ้นสี อ๋อของมือเขาละค่ะ
หนาเลยครับพี่น้อง
ไม่กำลังเป็นเม็ดตะมุตะมีเนาะ
เนี่ย
กำลังตุ้มตุ่ม
กำลังอันนี้หอยถากไปก็กินเร็วครับ
อ่า นี่แหละกำลังแกงเสีย ตุ่มสำนึก แต่ไข่ขึ้น
คุณไข่คุณ
ผึ่งศาสตร์ดอกนี้เก็บไปบริทายสัก
ซาด
ตัวนี้กำลังงาม นี่กำลังออกก็มีไหมที่
เฮ้ย ปกไว้ก่อน เป็นกระจ้อนครับ เขาโอ้ย เขาสิมาเพ่นครับเพิ่นเปิดเพลง บริจาค ครับเป็นกระจ้อนครับ
เห็ดทานเหลือดกำลังออก
เก็บไปแล้วล่ะบ่ได้ทาย
แม่นจ้ะแต่ว่าตัวนั้นมันเป็นเห็ดทานน้อย ตัวนี้ตุ่ม
กำลังออกเลย
งามๆเลยเนาะ
น่ะ
มื้อนี้มาฟังเดือนเพ็ญเด้อบาทนี่
ฟังเพลงไปนำมือนี่ แม่น
ของหันพรซัก <laughs> อันนี้สาธิตเดือนเพ็ญเด้อบาทนี่ โอ้ขี้เถ้าขอเป็นหมู่ค่ะ เอาบ่
บ่หน่อยโพด
คำหนึ่งพอดีเลยได้นะ
ดอกเดียวครับพี่น้อง เห็นเห็ดหยังเอาหมดครับมื้อนี้ เอาทุกเห็ดที่กินได้
แม่นจ้ะเฮ็ดหยังก็เสียบหมดละว่าแต่เป็นเห็ดกิน
เมียน
บ่แม่นเห็ดเบื่อ
หมูขาวครับ ร้อนร้อน ลังเลครับ
มาเลยค่ะกำลังตุ้ม ตัวนี้ก็
มองนี่ก็เป็นล่า
เป็นเห็ดรวมนะคะพี่น้อง
เห็น พี่น้องพากันหมานเฮ็ดหยังนี่เนาะ
ใบใหม่ก็ชักหล่นมาแต่เลย เอ้ย
ช่วงนี้เพศหลายครับพี่น้อง
แม่นค่ะส่วง
ลงท่านก็หลาย
ลงท่านส่วงออกเพน
<laughs> ละโงกเหลืองครับพี่น้อง
ไข่เขียวค่ะ กำลังตุ่มตะมุตะมิ
มาพี่น้องเห็ดไข่ดอกไง โอ้ย
ของแท้มาแล้ว
ตุ่มไหม
โอ้ย
โอ้ย ตุ่มใหญ่อีหลี เห็ดไข่เขียวครับบัดนี้ นะครับพี่ พี่ดิเลี้ยงไปเลย เฮ้ย แวงครับ <laughs> ดูแวง จุ่มแน่บ้านแน่ครับ มาพี่
โอ้โหแห้งเนาะ
เมียนอากาศเขาป้าที่แรกนี่
ไหว มืดครึม หมู่นี้หลายเติบค่ะ ไงขึ้นมาเนี่ยค่ะพี่น้อง
ฝนตกเมื่อคืนแล้วคือฝนลิ่นบ่เมื่อคืน
แม่นจ้ะ ข้างทางเลยเนาะ แบ่งกันพอแล้ว เดี๋ยวเห็นใบสาม
ครับ ดีครับ นี่จะตูมเลยบัด
โอ้โอ้โอ้ ดอกนึงก็พอ
ว่าจังไดเลี้ยงสามพุ่นนะอุ้ยสามเลยครับ นานนานนานเฮ้า นี่ครับ
เฮ็ดมันก็ แดดมันก็
อุ้ยสี่เป็นตัวเฮ้ย
ไหน
พูดพูดไปเอาทางในก่อน
อุ้ยยาเขาสิขามไปจะได้มันสิเหยียบเนาะ
พูดพูด เฮ้ย นะ บอกเอานี้ก่อน
เออ แม่น
สี่ครับจุ่มเดียว พี่
เจ็บค่อยๆเป็นสิแตก
นั่น
แม่นบ่ตัวนี้
นี่บ่ แม่นอุ้ยห้าหก
เฮ้ยหาหก
อุ้ย ขักบ่บันหลายกว่าเก่า
เฮ็ดไข่ พี่
หลายตัวละเนาะ
คือเริ่มขึ้นเนาะ
แม่น
ตูมหน่อยครับ
บ่ใหญ่เลยคุณได้ตุ้มใหญ่พุ่น
คือสิบ่ใหญ่ดอก โอ้พี่ดิ อืม
<laughs>
พอปู
เอา อุ้ยหลายเนาะ บ่ครับ ลอยลอยออกมองละ จุ่ม
ว่าแต่เฮ็ดหมอม
<laughs> อย่าพี่น้อง บ่เป็นหมู่เด้อ มื้อนี้หมานสามล่ะ งูเหลืองสอง
ได้
งูขาวหนึ่ง
เฮ็ดหลากหลายชนิดค่ะ
แม่น
มื้อนี้
เกียงรวมๆแสบหลายแสบหลายครับ
แบบ รวมเลย ไม่ได้
ต่างคนต่างพอครับเดี๋ยวเก็บ ทางผิดก่อนครับสองดอกครับ อืมขา
พอแต่ตุ่มหรือผาดนี่
หนึ่งสองครับ
เวียง
หึ โอ้ยถิดแหวง
<laughs>
เห็นไว้ซี่ครับ
นะ
แมนโอ้ย ไปครับพูด ดอกใหญ่ๆเลย เห็นดิจุ่มหนึ่งหล่มแล้วมันเห็นบ่
โอ้ก็ไปทางเขา
<laughs> นี่ดอกใหญ่ๆเลยครับ
ขามันติละ เห็ดมันกำลังเริ่มออกใหม่อีกรอบเนาะ
แม่น
คูเพดคูเพด
แฝดแฝด
มันสอบเหลื่อมเนาะ
เนียน อากาศครึมๆนี่กระทบดิ
บอสวิตเนี่ยเห็นให้ละโงกดีเนาะ
โอ้ย เน้นหน่อยพี่น้อง
มาเลยนะ
แม่น
อมชมพู ล่องเขาค่ะพี่น้องล่องเขามาส่วน เห็นเพิ่นว่าออกเนาะ
แม่น
ก็เลยลองเขามาเบิ่งมาพอค่ะ
แป้นแป้น ขึ้นบ่ได้ค่าหักไหม
ออกขาหักหน่อย โอ้ยขา
สอง ขาบ่นะ
ขาจ้า
โอ้
กับของคนนอนออก
ออกแนวนอนบ่โอ้ย
คนนอนออกเฮ็ดนอนออก นี่ เฮ็ดไข่ขาว
เออพี่น้องเอ้ยฝนตกแล้ว หลังจากนี้จะสิเข้าต่อหรือบ่เข้าต่อ คือสิกลับเฮือนเลยล่ะคือ
หมานเกือบเต็มตาแล้วล่ะพี่น้อง
ฝนตกแล้ว
ฝนลิ่นค่ะเดี๋ยวเบิ่งให้ฝนเศร้ากันจักหน่อย
บ่ลิ้นแล้วครับ <laughs> ออกไปกับเปียกเลยครับนี่
เมื่อครึ้มค่ะฝนตกสิตกแต่เช้า
โอ้ยในป่านี่มืดมืดครับเลี้ยวยังก็เกือบบ่เห็น เห็ดปวกนี่คือสิเลี้ยวเลยแหละ มืดแห้งครับ
ไข่ขาวค่ะพี่น้อง หลายอยู่ กำลังขึ้นเลยค่ะ พี่อีกค่ะกำลังเป็นไข่ไหมพี่ โอ้ยเจียงมันเนาะ ถ่ายเองเก็บเองเด้อจ้ะ อยู่คนละหมองกับพาสวิต ดอกไงเขาเก็บไปหมดบ่เหลือแต่ตุ่ม กำลังขึ้น
ไข่ขาวครับ โอ้ยมื้อนี้คือทรงๆขันคอเถอะเนาะพี่น้อง
<laughs> ติด
ติดจากลูกอยู่เด้อพี่น้องบ้านนี้
ติดจากลูก
ยันได้ไปหายากินหลัดไว้อยู่
มาเฮ็ดไข่ค่ะ โอ้
มีแต่เห็ดไข่อ้อยต้อยเลยพวกนี้
ไข่งามค่ะ นี่อุ้ยตั้งลงอีก
นี่ครับ
ตัวบักงามนึง
ตุ่มใหญ่ๆ
ตัวนี้ก็งาม นี่ คำบอกมือบ้างไว้หลังเทิงกับเป็น
พุ่นเด็ดตุ่มหนึ่ง
ไห
นั่นตัวนานั่น
อุ๊ย
สามพุ่น
อุตส่าห์เคลียร์ ใบไหมไปหามัน
พุ่น
งามค่ะ ตะลุตะลิ
ดอกนี้บักใหญ่เลย
ตอนพวก
อุ้ยบ้านบักใหญ่เลยพี่น้อง
แสดงว่าเป็นยางบ่ถึง เนาะ
นี่
ยางมาหอดแล้วคนอื่นกันทั่วไป
เมียน ปลาก็ใหญ่เนาะ
นี่จ้ะ นี่ อุ้ยสั่งแต่มัน
เนาะ กระทบแสง
เหลื่อม อืม
ตุ่มเพิ่นเนาะ
ยางไก่ไปกับบ่เห็นเนาะ
เมียน แต่ตุ่มนี่ใหญ่เลย
อุ้ยสะอ่อนค่ะ ดอกบักใหญ่ มาพี่
เออหมูเดียวกันครับพี่น้อง เก็บไปวางหันพี่อีก นี่
วาดเบิ่งขาเห็ด
สะอ่อน บ้านเฮาก็มีตุ่มใหญ่คือกัน
นี่จ้ะ
สวยๆครับ
เห็ดปวกค่ะพี่น้องเห็ดปวกยังดอกดำมาเถอะ
ว่าแต่บ่แม่นเห็ดปวก
เห็ด
ว่าแต่เห็ดเบื่อ
ปวกปวก
แม่นบ่
เห็ดปวกว่าค่ะมันดำ ขาเหี่ยวเนี่ย
อืมปวกดอกเดียว
โอ้
ขาบ่อยากยาวเลย
จะได้จังดอกดำเนี่ย ไข่ข้างคืนค่ะ ผลตุ้มเนาะ พี่น้องเป็นคู่ค่ะ นี่ งามเลย
ตูมนึงครับ โอ้ยพอเห็ดปวกไฟครับพี่น้องโอ้ย บานเร็ว
จักดอกกระซังค่ะเด้อ
เมียน คุณครับ โอ้ยพี่น้อง บัวลายแต่แดงงัดครับ
นั่ง งามบ่อ้ายงามบ่
นี่ครับ งามงามงาม
อู้เสียดายดอกนั้นจะยังกินของเฮาเนาะ
เอากินพอเป็นหยัง ฟังผุนงามอยู่สองดอก
ยับเข้ามาใกล้ สิงัดแล้วเด้
งัดเลย
ขายาว
ว่าเต็มหมดไปแล้วเนาะ
โอ้ ขายาวจ้ะ
<laughs>
อาจสิมัน
มัน มันยกฮะ
<laughs> อุ้ย งัดยากยาก ดินมันแน่น เกือบหมดยกแล้วก็แห้งแล้ว
<laughs> ละข้างเกือบตีแล้วพี่น้อง มาพี่น้องอวยแล้วเด้ เห็ดไข่ก็เก็บมาหลายดอกแล้วครับพี่น้องแต่ว่าบางดอกก็ทายบางดอกก็บ่ได้ทาย ได้มากำหนึ่งครับช่วงสุดท้ายวันหนึ่ง
โอ้งามเด้อนี่
หมาน
มาทั้งพี่เห็นดอกนี่ว่ะ ก็เลยเขามาสูงหา ตัวบานๆม่วนนั้นบ่เห็นเลย
ดู
เดี๋ยวเด้อข้าห้ามบ่ฟัง นะ อาจจะได้บ่
แล้ว อืม
คืองัดยาก
เสียงงอเลย
หักไหม
งัดทางผีที่ล่ะ เออนั่น
ปถนัดติ ค่าต้นไม้ทางใดก็ค่าแต่ต้นไม้ นั่นเห็นบ่ นั่น โอ้ยเสียดายขา ขาบ่ไงเนาะ
หาหักไหมเป็นยัง สองดอกครับ
อือ
มันครับเห็ดของเรา จัดกระตาไม้ก่อนครับพี่น้องมือเห็ดของเราบ่น้อยเด้อครับนี่
มันจะตูม
บักหลายเลย ตุ้มกับหลาย มันนี้ หลายแต่บ่ได้ทาย <laughs> ถ้าเป็นบางดอกนะครับ
เฮ็ดรวมบ่ค่อยได้ถ่ายค่ะ
แมน เห็ดรวม
จังเฮ็ดทานหมู่นี้ก็บ่ได้ ถ่ายปานใด
เห็ดไข่ก็บ่ค่อยได้ทายสู่ดอกครับพี่น้อง
คันแม่นบ่เป็นหมู่ก็บ่ค่อยถ่ายหมู่นี้
แมน นี่ครับ
แยกกันหาเพราะว่ามื้อนี้ก็เฮ็ดก็หายากแหน่
มา หมานเห็ดปวก กำหนึ่งครับพี่น้อง
มาพอเฮ็ดปลวกไฟอีก ถือว่าดวงดีอยู่
ไป จัดกระตาก่อนครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเฮือนล่ะ คนบ่เห็น
มันบางไว้ใหม่ดิ
เอ้ายังอ่ะ
น้ำอีหยังเหี่ย
บ่รู้
นี่แหละค่ะพี่น้องมาเบิ่งความหมานของเรา
นี่
สุดยอดเลยค่ะ
เอาให้พี่น้องเมืองอีกว่าซั่น
นี่
นี่ครับความมัน ตาใหญ่คือเก่าครับพี่น้อง
ค่ะ
มึงครับคนกับกระตาอุ้มมึงครับพี่น้อง บ่ได้ใส่ตาหน่อยครับซูมือนี่
ตาใหญ่เด้อจ้ะนี่ เป็นเห็ดไข่ตูมเนาะเห็ดละโงกเขาก็ได้เห็ดปวกไฟกับหมานค่ะมื้อนี้พอเห็ดเผิงเห็ดเผิงก็พอหลายอย่างอยู่เผิงเขาเผิงขาน้องยูง
แม่น
แล้วก็มีเผิงสาดเนาะ
แม่น
แล้วก็ปวกเห็ดรวมก็สิเห็นเห็ดทานค่ะเริ่มเห็นเป็นตุ่มแล้วก็
ทานเห็ดแดง
เห็ดกอแดงเห็ดอัน
เห็ดกระแป้งก็บ่ได้ทาย
เห็ดลังแหล่ จ้ะแต่ว่าก็บ่บ่ได้ทายปานใด
เห็ดไข่จุ่มหน่อยๆก็แทบสิบ่ได้ทายเลยครับ
แม่นเลยค่ะแต่ว่าเห็ดไข่นี่เฮาก็ได้หลายคือเก่าเนาะหมานคือเก่า สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมจะได้กระฝากพี่น้องเป็นกำลังใจในเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกากระบาวซุยค่ะ ลาไปก่อนเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มัน
ไปเอา เมื่อครับพี่น้อง อาการก็บ่ค่อยดีมื้ออื่นสิเป็นจะได้นอหลอดคอหลอดลม <laughs> เริ่มคัดคอแน่แล้วครับ เริ่มคือจังข้อแห้งอาการเริ่มแรกของคนจะไอเนาะครับแม่นบ่
ติดน้ำลูก
ติดจากลูกเลยครับพี่น้องนอนในกันเนาะก็คือว่าแหละ ลูกสู่พ่อพ่อสู่แม่แม่สู่ลูกเนาะ กันบ่ติดหมดครอบครัวก็บ่หมดโลกครับพี่น้อง
แล้ว
บ่แล้วบ่วิดบ่สวง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อครับ ฝากเป็นกำลังใจส่องน้อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆครับ
เหมือนคือเจ้าหนู
เมียน ขาดสิมานอยู่หมองใดกับมานขาด อยู่เฮือนกับมานพี่น้องบางเถื่อ
เขาป่าได้กับพ่อ
เมียน เข้าป่าได้กับมาน
เห็นบ่มาหมานเห็ดปวกไฟยกหานี่ <laughs> อีกาเพื่อนว่าอย่างนั่ง
แมน <laughs> แต่ป่าบานถาดนี่บ่ได้ไปเด้อครับบ่ได้เข้า รอจังหวะอยู่ ยังตกใจบ่ทันหายอยู่พี่น้อง
แม่จ้ะ รับไปราคาหยาน <laughs> พอกับโตเนาะกับบ่พอกับโตก็สิบ่
อันตรายครับ แมน พอกันแบบจ๊ะๆเลยพี่น้องแบบเกือบสู้ขิงกันแหละครับ ไปให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสู่ทุกคนครับ
รักษาสุขภาพนำเด้อค่ะ
รักษาสุขภาพด้วยอากาศกับเปลี่ยนแปลงครับ เดี๋ยวกะ ฝนเดี๋ยวกะแดด เดี๋ยวกะฝนปรอยๆ นี่แหละครับทำให้คนเป็นโรคเป็นไข้เป็นหนาว
มันสิออกมองได้ออกผีเลยบ่
ออกนี่ก็ได้ไป ไปครับเมื่อบานครับสวัสดีครับ